สวัสดีครับผมภูมิอภิภูมิชื่นชมภูนะครับจากหลักสูตรวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีดิจิทัลครับ ก็เพราะว่าตั้งแต่ตอนช่วงมัธยมแล้วเนี่ยผมมีความชอบในการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับชอบเขียนโค้ดแล้วก็เลยเห็นว่าช่วงนั้นเนี่ยมีสาขา CEDT นะครับที่เขาเปิดรับนิสิตนักศึกษาพอดี แล้วเป็นสาขาที่จะได้ฝึกงานตั้งแต่ปีแรกเลยนะครับรวมไปถึงว่าจะได้เรียนในสิ่งที่ชอบนะครับแล้วก็ได้นำสิ่งที่ชอบนะครับไปประยุกต์ในสิ่งที่ใช่ด้วยนะครับก็เลยเลือกที่จะมาเรียนในสาขานี้นั่นเองครับ ผมเริ่มในสายงาน Developer ในการแข่งขันนะครับก็ตั้งแต่ช่วงมัธยมแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงม สอง มันเริ่มจากว่าผมชอบการเขียนโปรแกรมเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับอาจารย์ก็เลยนำเสนอให้รู้จักหุ่นยนต์อย่างเช่นสมัยก่อนก็เป็น Microbit นะครับหรือว่าสร้างแอปง่ายๆในตัว เอ็ม ไอ ที App Innovator ครับผมแล้วก็เริ่มพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆนะครับไปแข่งขันงานแข่งขันต่างๆนะครับผมจนมาช่วงม สี่ นะครับที่เลือกสายการเรียนเป็นวิทย์คณิตแล้วก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมั่นใจแล้วว่าชอบการเขียนโปรแกรมจริงๆนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยสามารถสร้างสิ่งใหญ่ๆนะครับจากมือเล็กๆของเราได้ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมาถูกด้านแล้วนะครับก็เลยมาเริ่มการแข่งขันเรื่อยๆนะครับจนช่วงมัธยมแล้วก็เก็บ portfolio เรื่อยๆด้วยครับจนมาถึงจุดเปลี่ยนตัวหนึ่งนะครับก็คืองานแข่งขัน เอ็น เอส ซี สำหรับเด็กมัธยมนะครับ National Software Contest ที่เขาไว้พัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อแก้ปัญหาสิ่งต่างๆนะครับซึ่งในรายการนั้นเนี่ยผมก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับชนะเลิศระดับชาติมาแล้วก็ทำให้ผมได้มาเข้าที่ CEDT นี่นั่นเองครับ ในหลักสูตร CEDT นะครับก็จะสอนเรื่องที่เราสามารถนำไปใช้จริงได้ทางนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Network ไม่ว่าจะการเขียนโปรแกรมระดับสูงนะครับหรือว่าการเขียนเพื่อ Optimize ต่างๆนะครับผมเรื่องเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องที่เราจะได้ไปใช้ในการทำงานแล้วทั้งสิ้นนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่หลักสูตรสอนมาเนี่ยเราก็ย่อมที่จะได้นำไปใช้ในชีวิตจริงแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องว่าโหไปถึงชีวิตจริงต้องมานั่งเรียนใหม่ตั้งแต่ต้นเลยครับเราก็มีสิ่งที่หลักสูตรเหมือนเป็นอาวุธติดตัวมาแล้วทำให้การทำงานจริงเนี่ยครับเป็นไปได้อย่างราบรื่นครับแล้วในช่วงของฝึกงานเนี่ยการที่เราได้เรียนรู้อะไรจากทางหลักสูตรไปบ้างแล้วเนี่ยครับผมทำให้เวลาเข้าไปฝึกงานเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างราบรื่นเลยครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างมา สาม งานแข่งขันแล้วก็ตัวสัก สอง ผลงานละกันนะครับงานแข่งขันแรกเลยนะครับก็จะเป็นงานแข่งขันตัว Huawei Cloud Developer Competition นะครับผมแข่งขันกันในเอเชียเนี่ยซึ่งงานแข่งขันเนี่ยเป็นงานแข่งขันที่ใหญ่มากของ Huawei นะครับโดยทางทีมของผมเนี่ยก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นรางวัลที่เกี่ยวกับการพัฒนา Product ที่ใช้ Huawei Cloud นั่นเองครับโดยผลงานที่ผมพัฒนาออกมาเนี่ยเป็น Product ที่ช่วยผู้ป่วย aphasia นะครับผมเกริ่นก่อนว่าผู้ป่วย aphasia เนี่ยเขาจะเป็นการบกพร่องทางการสื่อสารอย่างเช่นว่าเขาอยากพูดคำว่าข้าวมันไก่เขาอาจจะพูดคำว่าสัตว์ปีกขาวๆเอ่อเป็นเม็ดข้าวอะไรประมาณนั้นนะครับผมที่เขาพูดไม่รู้ความแล้วกันส่วนใหญ่ aphasia เนี่ยจะเกิดจากที่เวลาเราเป็นโรค stroke นะครับผมแล้วก็จะเกิด aphasia ตามมานะครับผู้ป่วย aphasia เนี่ยเขามีโอกาสหายได้นะครับหรือว่ามีโอกาสบรรเทาได้ถ้าเขามีการฝึกอรรถบำบัดอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าการที่เขาจะทำอรรถบำบัดอย่างต่อเนื่องได้นะครับเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าคือเขาจะต้องเดินทางไปหาหมอตลอดเวลาเพื่อให้หมอฝึกอรรถบำบัดซึ่งหมอเนี่ยอาจจะสั่งงานเลยต่างๆนะครับให้ไปฝึกที่บ้านแต่แบบคนดูแลผู้ป่วยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำตามนะครับหรือผู้ป่วยอาจจะไม่เข้าใจก็ได้นะครับพอกลับมาอีกทีนึงเนี่ยก็อาจจะสายไปแล้วทำให้ตัวผลงานของผมเนี่ยมาเป็นมาเป็นส่วนตรงกลางนะครับผมที่ ให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถทำอรรถบำบัดได้ที่บ้านนะแล้วหมอก็ได้รู้ progress ด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยทำถึงไหนแล้ว ซึ่งผมก็นำผลงานเนี้ไปแข่งใน Huawei Developer Cloud Competition ด้วยงานแข่งขันหนึ่งนะครับนั่นก็คืองานแข่ง เอ็น เอส ซี แต่สำหรับของมหาวิทยาลัย ซึ่งงานแข่งขันเนี่ยผมได้เป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นที่หนึ่งของสายเรื่องการแพทย์ของ เอ็น เอส ซี นั่นเองครับส่วนอีกงานแข่งขันหนึ่งที่ใหญ่มากๆอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว Swift Student Challenge นะครับของ Apple ผมได้แข่งตอนที่ผมอยู่ปีหนึ่งผมนำความรู้ได้ inspire จากในห้องด้วยนะผมเห็นตอนเรียนวิชา Front End เนี่ยผมชอบที่อาจารย์เขาสอนการสร้าง ยู ไอ สวยๆนะครับผมก็เลยอยากจะลองนำไปประยุกต์ใช้บ้างนะครับผมก็เลยมีไอเดียว่าอ๋อที่บ้านคุณตาผมเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่นะครับแล้วเขาไม่ค่อยอยากขยับเลยนะครับถึงหมอบอกว่าเออขอให้ขยับหน่อยนะครับบางทีเขาก็อาจจะไม่ทำแล้วหมอก็ไม่รู้ปัญหาคล้ายๆเหมือนรอบที่แล้วนะครับแต่คราวนี้เนี่ยผมก็เลยสร้างแอปตัวหนึ่งมานะครับที่คอย detect นะครับว่าอ๋อคุณตาได้ขยับออกกำลังกายบ้างหรือเปล่านะครับไม่ใช่นอนติดอยู่กับเตียงอย่างเดียวนะครับเพราะว่าคุณตาเนี่ยเขาพิการครึ่งซีกนะครับแต่ว่าอีกซีกนึงเขายังทำงานได้อยู่นะครับก็เลยเอาแอปตัวนี้เนี่ยมาช่วยคุณหมอในการบอกว่าคุณตาเนี่ยได้ทำกายภาพบำบัดบ้างไหมนะครับซึ่งตัวแอปเนี่ยผมก็ได้รับ Distinguished Winner นะครับหรือผู้ชนะโดดเด่นนะครับซึ่งจะมีผู้ชนะ ห้าสิบ คนบนโลกนะครับจะได้รับทุนจาก Apple นะครับให้ไปดูงานที่อเมริกานะครับที่คูเปอร์ติโนนะครับงานนั้นเนี่ยผมก็ได้เจอว่าบุคคลมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ ของ Apple Tim Cook เป็น Vice President นะครับอย่างเช่น Craig Federighi หรืออีกคนหนึ่งที่ไฮไลท์มากแล้วผมไม่อยากเชื่อว่าผมจะได้เจอเขาก็คือคุณแซมอัลแมนนะครับหรือว่า ซี อี โอ ของ OpenAI นั่นเองผมก็มีโอกาสได้คุยกับเขาในระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็ถือว่าได้ความรู้มากๆเลยในงานนั้นด้วยครับ ในส่วนที่ผมได้เรียนรู้จากการแข่งขันนะครับผมก็ได้เรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับการนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษนะครับการเตรียมพร้อมสำหรับการ pitching นะครับไม่ใช่ว่าเราพัฒนา Product อย่างเดียวแต่เราอธิบาย Product เราไม่ได้นะครับซึ่งเป้าหมายของเราเนี่ยในการ pitching ก็คืออธิบาย Product ของเรานะครับให้คนทั่วไปรู้ได้นะครับว่าโอ้มันทำงานยังไงมันเจ๋งยังไงแล้วทำไมเขาถึงต้องซื้อ Product เรานะครับรวมไปถึงว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่อง creative thinking นะครับผมได้เรียนรู้เรื่องนี้มาเยอะมากๆเลยครับว่าการที่เราจะทำ Product หนึ่งออกนะครับออกมาให้ได้ดีนะครับออกมาให้ทุกคนสามารถใช้งานได้จริงๆเนี่ยจะต้องทำออกมายังไงนะครับผมก็นำความรู้จากในห้องเรียนด้วยนะครับที่อาจารย์เขาได้บอกว่าอ๋อเวลานิสิตออกแบบอะไรต่างๆเนี่ยอย่าลืมออกแบบให้ทุกคนสามารถใช้ได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นคนปกติหรือคนที่อาจจะมีปัญหาบกพร่องทางสายตาหรือตาบอดสีก็ตามนะครับผมให้นิสิตเนี่ยทำ product นั้นให้ออกมาดีและเหมาะกับพวกเขาได้ด้วยครับ ในส่วนของสองผลงานเนี่ยมาเริ่มที่ผลงานแรกของผมนะครับอัลปาก้านะครับก็ผลงานนี้จะช่วยเหลือผู้ป่วยอัลเฟเซียได้อย่างดีนะไม่ว่าเขาเนี่ยจะต้องเดินทางไกลไปหาคุณหมอคราวนี้เนี่ยก็มีแอปที่ช่วยเขาเนี่ยทำอรรถบำบัดได้ที่บ้านแล้วนะครับส่วนตัวอีกแอปหนึ่งนะครับผมก็คือตัว Fit Journey ที่ช่วย track ผู้ป่วยที่ติดเตียงนะครับให้เขาทำกายภาพบำบัดได้นะครับผมก็เชื่อว่าเนี่ยทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดานะครับก็สามารถที่จะไปช่วยในการ track การออกกำลังกายได้นะครับหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงนะครับก็สามารถที่จะไปใช้นะครับในการที่ว่าช่วยในการ track ของเขานะครับว่าเขาเนี่ยได้มีการขยับตัวบ้างหรือเปล่าในระหว่างวันนะครับซึ่งตัว Fit Journey เนี่ยสามารถไปดาวน์โหลดในตัว App Store ได้แล้วด้วยนะครับ ในอนาคตเนี่ยผมอยากจะเป็น developer นะครับที่สามารถทำแอปพลิเคชันได้นะครับทำแอปพลิเคชันขนาดใหญ่ที่สามารถตอบสนองต่อสังคมได้นะครับอย่างเช่นว่าสังคมมีปัญหาในเรื่องไหนเนี่ยผมก็สามารถที่จะสร้างแอปพลิเคชันหรือซอฟต์แวร์หรือแก้ปัญหาเรื่องเหล่านั้นได้นะครับโดยการ programming นั่นเองครับแล้วในส่วนอีกแง่มุมของผมนะครับผมที่เป็นความฝันที่ผมกำลังทำอยู่ในตอนนี้ก็คือการทำสตาร์ทอัพนะครับเป็นนักธุรกิจวัยเยาว์ที่อยากจะทำให้สังคมดีขึ้นนะครับด้วยการลงไปเล่นในตัวธุรกิจการศึกษานะครับผมพัฒนาแอปพลิเคชันที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็สามารถสอนได้หรือสามารถมีมหาวิทยาลัยขนาดย่อมหรือว่า Academy ขนาดย่อมได้เลยนะครับผมก็คือสตาร์ทอัพของผมนะครับก็ชื่อว่า Open Mirai นั่นเองครับ ครับก็สำหรับน้องมัธยมนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับให้มาเข้าเรียนศึกษาต่อนะครับใน CEDT นะครับในน้องๆเนี่ยจะได้ลงมือทำจริงด้วยนะครับไม่ใช่แค่เพียงในห้องเรียนเนี่ยแต่นอกห้องเรียนก็ได้ลงมือทำจริงด้วยและที่สำคัญเนี่ยน้องจะได้ลองนำประสบการณ์ที่เรียนรู้นะครับไปใช้ด้วยนะครับตั้งแต่ฝึกงานปีหนึ่งเลยด้วยนะครับก็อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับและถ้าใครสนใจนะครับหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Computer Engineering และ Digital Technology Chulalongkorn University ได้เลยครับ